สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะส่วน EP เย็นนี้นะครับน้องขอมาอัปเดตจาก EP เมื่อเช้านะครับ มาอัปเดต ให้พี่ๆสักอีกหนึ่งรอบนะครับนะตอนเย็นวันนี้นะครับก็เป็นเสื่อเกราะนะครับของพระอาจารย์ เป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับและก็ของพระอาจารย์ประสูติอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็มาชมของหลวงปู่ศิลากันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการแรกนะครับ รายการแรกครับนะขอนำเสนอเป็นองค์นี้ฮะรายการที่1นี่ฮะ รายการนี้ครับ รายการนี้เป็นเนื้อตะปูสังขวานรเลขโค้ดเบอร์119นะครับนี่ครับเป็นหนุมานนะครับองค์นี้ราคาเดิมครับ350 บาทนะครับของหลวงปู่นะครับนี่คือลายมือจากหลวงปู่ทั้งนั้นเลยนะครับนะ นี่ฮะหนุมานโชคเหนือเมฆฮะรายการที่1ครับ350 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่2มาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งฮะนี่ฮะ ใครชอบแบบไหนนะครับลองเลือกนะเลขโค้ดเบอร์101นะครับ เลขโค้ดเบอร์101นะครับรายการนี้นะครับรับไปพี่ชายนะครับ300 บาทนะครับรายการนี้รับไปครับพี่ชาย300 บาทครับรายการที่2นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับแป๊บนิดนึงนะฮะ นะครับขอขยับแป๊บ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3นี่ฮะรายการที่3ในรายการนี้คล้ายๆแบ็คชุบแบ็คเลยนะพี่นะ นี่ฮะลองเลือกชมดูนะพี่นะ คล้ายๆเนื้อชุบแบ็คเลยรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันที่300 บาทเหมือนกันฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข28นะครับรายการที่3นะครับ ต่อมาครับรายการที่4ครับ รายการที่4มาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับ เลขโค้ดเบอร์นะฮะ203นะครับ203นะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์203นะครับรายการนี้นะครับนะ300 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5รายการที่5ก็สวยครับ นะเนื้อตะปูสังขะอ่อนนอนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ3รายการใช่ไหมพี่เช้าเมื่อเช้านี่โหนะหมดเกลี้ยงพี่นะครับเมื่อเช้านี่แทบจะปิดหมดเลยนะครับเลขคนเบอร์8187นะครับ187นะครับนะตอนนี้เหลือเพียงแค่3องค์สุดท้ายนะพี่นะ187นะครับนะรายการนี้รายการที่5นะครับนะ350 บาทนะครับเนื้อตะปูสังขะวานอน นี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะรายการที่5ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับ เลขโค้ดเบอร์201นะครับองค์นี้นะครับ201นะรายการนี้ก็300 บาทนะครับรายการที่5รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับรายการที่7ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเลขโค้ดเบอร์209นะครับเลขโค้ดเบอร์209นะครับรายการที่7นะครับ300 บาทนะครับนี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่8นะครับรายการที่8เป็นเนื้อชุบแบ็คนะครับนะรายการนี้เลข code number 76นะครับเลข code number 76นะครับรายการนี้ก็300บาทนะพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่8นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยเสื้อเกราะนะครับนะหนุมานโชคเหนือเมฆครับนี่ฮะของกรมทหารพรานที่26นะครับนี่แม่ตาเขียนยันและตั้งชื่อรุ่นให้ด้วยนะครับนะหลวงปู่มหาศิลานะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9รายการที่9นะครับเนื้อตะปูสังขวานอนนะครับนี่น่ามีองค์สุดท้ายนะองค์นี้นะเลข code number 228นะครับเลข code number 228นะครับนี่ฮะหนุมานสวยๆเลยนะครับรายการนี้350บาทนะครับฮะตะปูเหลือ3องค์สุดท้ายเลยนะพี่นะนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่10เนื้อชุบแบ็คครับเลข code number นะครับหมายเลข91หรือ41เนี่ยหรือ81นะพี่นะเนี่ยเลข code number นะดูไม่ชัดนะพี่นะ ผมดูไม่ชัดนะว่าเป็นเลขอะไรเอางี้องค์นี้ผมให้พิเศษเลยใครไวใครได้เอาไปพี่250บาทนะเท่าทุน250บาทนี่เข้าทุนนะพี่นะราคาจอง200แล้วนะครับ205บาทเท่าทุนผมไม่แน่ใจว่าเลขอะไร ไม่ชัดเจนเท่าไหร่องค์นี้นะครับนะเลขไม่ชัดนะครับเอาไปพี่ผมให้พิเศษ25นะครับลดให้ นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่11รายการที่11รายการนี้เลข code number หมายเลข61นะครับรายการที่11เลข code number องค์นี้หมายเลข61นะครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับเอาไปพี่ชาย300บาทเอาไปครับพี่ชาย300บาทครับพี่ชายรายการนี้ฮะ รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12รายการที่12เหลืออยู่องค์เดียวนะพี่นะกับเนื้อทองเหลืองเนี่ยฮะเหลืออยู่องค์สุดท้ายแล้วทองเหลืองขัดเงาเลข code number 209เหลือองค์สุดท้ายนะองค์นี้ก็300บาทนะพี่นะเหลืออยู่องค์สุดท้ายนะพี่นะใครไวใครได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่อีกหนึ่งรายการครับ เนื้อทองแดงผิวรุ้งครับพี่นะครับรายการที่เลข code number 127นะครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับ300บาทนะครับ300บาทนะพี่ชายนะฮะสำหรับรายการนี้ครับรายการที่13ครับนะ ต่อมาครับรุ่นต่อมาครับเป็นของพระอาจารย์ประสูตินะครับนะเป็นเสื้อเกราะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ7องค์สุดท้ายแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มจากรายการนี้เลยนะครับรายการนับต่อนะเป็นรายการที่14รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อนะฮะทองเหลืองนะครับขัดเงาลงยาดำนะพี่นะของพระอาจารย์ประสูติเลข code number อยู่นี้นะเดี๋ยวพี่ๆไปลุ้นเอานะรายการนี้ก็300บาทนะพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับนะรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่250บาทนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่250บาทครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่15นะครับ รายการที่16นะครับรายการที่16มาลุยกันต่อรายการนี้เป็นเนื้อกาไหลเงินรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่280บาทนะครับแบ่งปันอยู่ที่280บาทนะพี่นะรายการที่16นะครับ เนี่ย 12 13 14นะ16นะ280 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปรายการที่17นะครับรายการที่17นะครับเป็นเสือนะครับฝังตาพลอยพยัคฆ์นะรายการนี้รายการที่7ฝังพลอยยักษ์ตาแดงนะครับรายการนี้เอาไป300 บาทครับรายการนี้เอาไป300 บาทครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่18นะครับ18รายการนี้คือเนื้อชุบแบ็คนะครับฝังพลอยใสตรงนี้รายการนี้จะอยู่ที่280 บาทนะครับรายการนี้จะอยู่ที่280 บาทนะพี่นะสำหรับรายการที่18ครับ ต่อมารายการที่19ครับรายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินต่อ9รอบนะครับรายการนี้ขอ280 บาทนะครับรายการนี้ขอ280 บาทนะครับรายการที่19ต่อมาครับรายการสุดท้ายรายการที่20ครับรายการ20รายการนี้เนื้อทองแดงซาตินนะครับนะองค์นี้แบ่งปันที่250 บาทนะครับองค์นี้แบ่งปันที่250 บาทนะพี่ชายนะครับ นี่ฮะสำหรับเย็นนี้ครับมีมาให้พี่นะครับ20รายการนะครับของพระอาจารย์สุริยันและของพระอาจารย์ประสูติและก็ของพระอาจารย์ประสูตินะครับเป็นรุ่นเสื้อเกราะรุ่นพยัคฆ์คุ้มครองหรือเสื้อเกราะรุ่นแรกพระอาจารย์ประสูตินะครับซึ่งมีหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกด้วยนะครับนะแล้วก็เสื้อเกราะของหลวงปู่มหาศิลารุ่นโชคเหนือเมฆนะครับวันนี้ก็มีมาให้พี่ๆ2รุ่นนะครับมาลองรับชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ